สวัสด,ดีพี่นอ้องอ่าสถานที่บ่อเสียงอยู่นี่พี่น้องเพื่อนชาวบ้านเพื่อนว่า,วาทำห้เงินพี่น้องอันนี้แซวนี่ก็คือวา่าเขตอนันบ้านบ้านโถเนาะอ่าเมืองพรานไสยแขวงร้คนเขตพี่น้องเมื่อนี้บ่อเสียงสีผาพี่น้องมาสมห้องหอยเก่าๆที่ว่าเพื่อน,านมามาเจาะเอาเงินพี่น้อง ทำทีทางหลังอันโมเสงนี่ที่ท่านเห็นนี่คือว่าทำทำเงินในพี่นอ <idez. S 1> ้องทำเงินด่านหีนนี่คือจะว่าบอสมัยก่อนอันนี้เป็นความเสือ่อสมัยสงครามเนาะอันนี้เป็นความเสื่อเพังพังเงินเว้นไว้อยู่นี่พี่นอ้องอ่าบางทเมืองพาราบางทเมืองพาราใสเนาะและ้วคนว่าว่ายังมีสวบานมันฝันอยู่พี่น้องว่าอันยังมีอยู่ไหนึงอยู่นี่ตักอยู่บนไหนอ่า ผู้ใดหาได้แล้วหาเอาไปเข้าความฝันชาวบ้านเพี่นเนาะอ่าพี่น้องบมดเสียงฝ่าผับบึงก่อนพี่น้องว่าทำาให้เงินแล้วก็คุ้มคุ้มให้เงินนี่มันเป็นอย่งไรพี่น้องเจานอนผู้เดียวจังฮะมีกับขั้ววะมีกััวแลโอ้ยอย่นอนผู้เดียวโหพเดียวเขาดอนใช่ไหมเออผู้เดียวก็นอนคารวะเลยเนี่ย นอนตลอดลวจปการตาก็นอนทังเดกตุกเออโอทําเปนเจกนนี้ยมีคนตายวะคุยิงคุายตายคุยิงเราเป็นเพลยย่งตายนะอยู่ไพ่แต่ข้าวสงมข้ามวายเออเห้วช่องหาเอยู่เหนช่องหาอยู่หันเบียาเนาะ คนงานคนเชืงคเชียงข้ามอินอ่อนนะตะกี้เนาะบเลยเขาเจาะลนเลยไม่อ่อนทำไปเอาจมีคนตายเาะงามาแล้วคนลุกเป็นทีถไหใส่หมดเขาเอาเงินเขาเจาะเอาเงินแล้วกาโอ้ี่นยองไอ้ผก่เขาเอาเงินบึ้งพี่น้องบงบอกเลยบอกบ้ โอ้ทุฟงผีโอ้ขาเจาอเตทึงกูบวลงมาโอ้แต่เก่าแล้วมันบวลดเป็นแบบนี้เนาะแต่เก่าเนาะทางลุ่มนี้แล้วมันตันเนาะโดยโดยโดยพี่น้อกระดับสูงกองออกไปนี่ครับโอ้มันก็เป็นท่งมางี้นี่ขึ้นมาเขาเจาะเตทึงลงมาเมื่อก่อนแล้วบวบบวนโดนเสียงนั่งอยู่นี่แล้วมันตันแต่เก่าเลยทางลุ่มนั้ เปนโอ้โปรเจงินคนตีกี่ะกี้เราพังเงินไว้นี่ตรงนี้โอ้มันก็เป็ดศอกเป็ดสอกเว้่อเิงี่พี่พูดเออเออรักลินออกโปรเงินโรารเจเแต่สูงสูงเลยรามันเป็นถ้ำเมื่อก่อนเรามันตันนี่นะผูหาคนโรเจาะไปถึงมากดินทมดินทมต่เก่าดินทมเย็นคุณ่้มเป็นคุณแม่เนาะ

เขาดังพอมาโตกังนี่เจ้าถิ่นนะพี่ er. นงนะางยางเบิ่งเงินอ oh, ันนี้คือทำทำให้เงิน อันอนี้กัแม่ไห่หน,น, si eh> นึ่งบ่อันนี้เนาะว่างงกระทีนี่น้องอันนี้อันนี้ไห่หนึ่งเนี่ยน้องระยะมานี่ประมาณสี่เมตรห่างกันมาเนี่ยห่างอย่างนี้ไห่หนึ่งจะวางได้มาเนี่ยมีไห่หนึ่งน้องทีเป็นปากตัวนี้โอ้คืออพขึ้นมาเทิ้งในรูห่างไห่ข้าวกะลีนี่นี่เนาะนี่เนาะโอ้นี่นี่ลงนี้อืม อันนี้ให้เงินให้เงินให้แบบซีเราเพิ่งจอาเลยเหมือน้งนี่ๆเอาไปหมดโอ้โหมก็จะลุกกเลยียวนีอว่าเมื่อก่อนเลยที่นี่ที่นี่แนวอัดไว้ข้างน่พี่น้องนะอดมเพิ่กังเหนแลเพิ่งแล้วโอ้เหินันี่งงก็ะบบซีเก่งคักดีทันไดจะพาดีเนาะโอ้นี่ล นสี่พันี่ดูีสองไหนเนาะมานี่ไหนึงสองเป็นสามตัวนั้นเนาะสีไหสี่ไเนาะมีห้าไหนีเนาะมีหไหไหนึงไปจักอยู่สเนาะต้องขับพันยังไงนึงต้องขัันยังไงนึงเนยเขาเจาะได้เนี่ยเขาเจาะมันเจาะได้ใช่หมดเจาะเจาะหาบอ้หเ้ยโอ้เป็นเาะหาบุปเนะก็ป เั้ไนึ่งมอนกับ่ไไรเพิ่นว่าอันมีผข้ออะไรปงนี่ผุขอยูดิข้ออไมาขอนิดนข้อล้นใช่ใช้ใช้บ่อเบิกขอขละเิกเลยต้ององนี่บอมึงนีแหละผุขอข้อพื้น่โอ้แล้วก็งไตเขาในมเนื่อเขามานกวางึงนี้บอกวงนี้ผขอบ่นยแหละขอ แันก็แนนอยู่เลยแน่นนะค้ตองความพันกันคืนตองว้าวนวนว้าว่ะยังอยู่ไฮนึ่งบวกตองฝันนมันก็ตันอยู่เนาะเรามาเคาะบักนีแหละมือมือหอนบ้าแล้วพันบ่ ยังอยู่นนึงข้ออีกนข้านึงทึกบข้อีน่อยนึงยกกบพี่เลยนับอีกับพี่เลยบุกกกต้องเเลยแล้วมันโมฮันมาเลยไ้บุกมบุกบุกามเลยันเลยนี่นี่เจหานี่เออมอน่เหอเนี่ยปุยลงมานี่ย เออดีนี่แต่วงนี้ดังนะฮะังกบกเามาแล้วมันเนี่ยอ๋อมันี่มันนี่ดังคือดิมึงแม่ในนี่นี่อึมึงเนี่ยมาทะลุมดสันมาต้าได้อ๋อเลยอันนี้คือทำให้เงินเด็กชายน้องนี่บอที่ว่าท่านเห็นอยู่นี่อยู่รุ่มนี่อ่าสิเป็นนั่นทำบริเวณทำน้อง วางดูแต่ว่ามันก็เป็นห้ยเชาะนำเชาะเมื่อก่อนแล้วตันเผื่เอเราใหม่นะอันอู้ใหม่ไผ่ลำนี้แปลกประหลาดเลยพี่นงอ๋อ,อนี่มันนี้นี่อันนี้อันนี้คือทำให้เงินลงมารลงุลงนนคนเข้ามาอยู่ได้ประมาณ สี่ห้าสิบพุ่นไดพี่น้องไงเข้ามาอยู่ในธรรมถ้าแต่ว่ามันก็มันก็เป็นหุ่มห้างลักษณะธรรมพี่น้องมันก็บม่ได้เข้าไปลึกตกพี่น้องออกไปนี่เนาะนี้มันก็สิเป็นป่าพี่น้องเพราะว่าเป็นห้ยมันอยู่ในหฮยพี่น้องแล้วเพิ่นว่าเห็นเป็นหุ่มห้างไห แล้วก็มีคนต้องขำฝันว่าหายเงินอย่างยาูที่มาของทำหายเงินท่นไหนพี่น้องทำหายเงินคุณก็คือสีทีมงานบอกสิกำลังเฮ็ดกินพี่น้องเมื่อกี้เขาป่ากันด้วยพี่น้องแต่ว่ามาสมทำหายเงิน ตั้งแต่พูนมากกว่าแลวอันห0าสิบห้าสิบนแต่ว่าแบบว่ามาลบไผ่ลบยังก็สบายเลยที่นองเลยความเป็นหินที่ว่ากระโดดออกมาเนาะนนี้ก็เป็นจุงคอง,องจุงคักเป็นจะคือหุบนงอนี่นนี่นอเอ <c oughs> โอจะไปจะมา n g ยหึ่มลงมานี่มีแต่เงินลังมานี้นั่นละเออต่อไปเขามาเข้อเยอะมันมาคนนี้ก็สีจะเป็นบ่อนำตกลงมานี่ตกลงมานี่ครับบอกเลยหกตัวได้บอกหกตมันต้องในกระพันหน่อยเขานอนอยู่นี่ต้องอยู่นี่บอกของพันเออเขานอนครับต้องในเหลขกหกตัวเขาแน่ชื่อเขา อ๋อหกตัวเนะซื้อแล้วบันทึกเนอะนี่พี่น้องมาส่งเวลาอันที่ว่าพาคที่สองเมื่อกี้นี่หุ่นลุ่มหรือจะเป็นแท็กซี่มันก็คือคล้ายๆกับผู้ผู้ไผ่เนี่ยแหละันเงินคำไปตามเต็มไผ่หรือธรรามดาหรือรับสองเป่าสามเป่า คือว่าแล้พี่น้องโปรดใช้วิจารณะ์นะการรับชมสําหรับทานผู้ซื้อรหรือผู้เชื่อกันทานตัดสินใจเอาเองพี่น้องแต่ว่าบรรดาสาวบ้านเปิ่งใช้ชีวิตอยู่ตามถิ่นฐานแถวนี้ผู้เชืเ่อว่าเป็นทำให้เงินแล้วก็เป็นให้เงินที่ว่าคุณจ่อไปแล้วเน,ะนาะม,มันก็พันอนนี่คือพันละชีเลยมันก็จะได้เานาะมันมันก็ได้แล้วได้ให้เมื่อมเมื่อแล้ผ่านมาพอดีหลบมืงอ <aret> นี่ะ เ้าเอาเมื่อว่าผ่านโอ้่นได้จะพาอัดเงินกับคำมา b r เพิันนี่ได้จะพาอัดไหพย่นเอาเมื่อว้เอาไว้สูตรเลขโอเค